สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับทุกคน ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับเลยมานะครับนิดนึงก็จะเจอกับ วัดถ้ำกระบอกนะครับทุกคน พระองค์ใหญ่สีดำนะครับเป็นหินลาวานะครับทุกคนแล้วก็โอบล้อมด้วยเทือกเขานะครับทุกคน พระเรียงรายนะครับเป็นทรงกลมเราสามารถมาเดินรอบได้เลยครับผม องค์ใหญ่มากครับเนี่ยสีดำเป็นหินลาวานะครับผม ตอนนี้มาก็ช่วงเย็นๆแล้วครับถ้ามา ค่ำๆน่าจะน่ากลัวกว่านี้ครับเพราะว่าองค์สีดำ ตาก็ <laughs> พระพักตร์นะครับค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับทุกคน วัดถ้ำกระบอกนะครับเราก็สามารถนะครับเดิน ไปรอบบริเวณนะครับก็จะมีพระนะครับ เรียงรายนะครับเราก็สามารถเดินวนได้เลยครับทุกคน นี่อันนี้เป็นพระนะครับ พระประธานนะครับสีดำองค์ใหญ่มากครับผมเนี่ย ยิ่งใหญ่มากจริงครับทุกคนวัดถ้ำกระบอกนะครับก็ สมัยตอนผมเป็นเด็กก็เคยมาครั้งหนึ่งนะครับก็คือมาดูคนที่เขาเลิกยาเสพติดครับทุกคน ตอนเป็นเด็กนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยมาที่นี่มาดูการเลิกยาเสพติดแบบเป็นการบำบัดด้วยสมุนไพรครับทุกคน เนี่ยครับ บริเวณนี้ครับก็จะมีนะครับใหญ่มาก มีพระยืนนะครับทุกคน2องค์นะครับขนาบก่อนที่จะเข้ามา ที่พระประธานแห่งนี้นะครับทุกคนสูงใหญ่มากครับผมแล้วก็พระ เนี่ยครับ <laughs> พระนะครับ ล้อมรอบเลยครับทุกคน ใหญ่มากครับผม มีพระ สีดำนะครับล้อมรอบนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับทุกคน ภูเขาครับผมโอบล้อม วัดแห่งนี้ไว้ครับทุกคนนี่ธรรมชาติมากเลยครับ นี่ตรงนี้ก็มีพระ ปางสมาธินั่งนะครับอยู่ ข้างหน้าธรรมจักรนะครับทุกคน สวยจริงครับแนะนำนะครับทุกคน ปกติผมมาสมัยก่อนคนน้อยวันนี้ค่อนข้างเห็น เยอะขึ้นครับทุกคนนะครับ โหโอบล้อม ตัว พระประธานนะครับ องค์พระประธานเนี่ยครับโหใหญ่จริงๆครับผม อยากให้ดูความยิ่งใหญ่ของวัดเนี่ยครับทุกคนโหใหญ่มาก เนี่ยครับใหญ่จริงครับ ถ้ามาช่วงค่ำๆกลางคืนคงไม่กล้าเข้ามาครับผม องค์ใหญ่มากครับทุกคนเนี่ยโอ้โห ใหญ่จริงครับ หินลาวานะครับทุกคนสีดำครับผม นี่โอ้โหพอดูตรงนี้ดูแบบ ขลังมากครับทุกคนดูตรงเนี้ย เนี่ยครับโหข้างหลังก็จะมีเสา3เสานะครับทุกคนนี่แต่ผมแพลนให้ดูนะครับผมโห โอ้สวยมากครับผม ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวนะครับ อยากให้มาดูความยิ่งใหญ่นะครับ ของหินลาวาที่วัดถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรีครับทุกคน สวยจริงครับ เนี่ยครับพระโอบล้อมนะครับ เต็มเลยครับผมนี่พระยืน ตอนนี้ก็เดินจะครบรอบแล้วนะครับทุกคนผมเห็นมีคนมาเดินออกกำลังกายนะครับผม มาเดินนะครับเป็นป้าๆนะครับ มาเดินออกกำลังกายนะครับ ก็มาทำให้จิตใจสงบนะครับ <laughs> แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป แสดงว่าเป็นพระพุทธรูปเนี่ยสี่มุมเลยนะครับ ทุกคนสี่มุมนะครับ พระประธานเป็นสี่มุมนะครับ ผมนี่ ตรงนี้ก็เป็นพระยืนใหญ่มากครับผมเดี๋ยวผมดู แต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นพระพุทธรูปปางอะไรนะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมแพลนขึ้นไปข้างบน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นปางอะไรเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านหลังธรรมจักรนะครับ ทุกคน สวยมากครับผม พระยืนโอ้สวยจริง มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ วัดถ้ำกระบอกนะครับ เนี่ยโอ้โหดูตรงนี้ มุมนี้สวยจริง สวยจริงครับผม นี่ ตอนนี้ก็จะกลับสู่ด้านหน้านะครับของสถานที่แห่งนี้นะครับ ทุกคนผมมาดูตรงนี้เขาบอกเป็นพระเปิดโลกครับเนี่ยอ่านในข้อความ พระเปิดรูปเปิดโลกครับโอเคครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ความยิ่งใหญ่ของวัดถ้ำกระบอกนะครับโอเค ยังไงผ่านมาเที่ยวนะครับผมไปแล้วครับ <laughs> เริ่มมืดแล้วสวัสดีครับ